สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับต้นทองอุไรที่อ้อจำหน่ายอยู่ในร้านนะคะ จะมีต้นทองอุไรทั้งหมดอยู่สี่รูปแบบ แบบที่หนึ่งนะคะก็คือทองอุไรสีชมพูเขาเรียกว่าตัวเขาเรียกตัวนี้ว่า Happiness ต้น Happiness นะคะเพื่อนถ้าเป็นทองอุไรสีเหลืองก็จะสีเหลืองตามคลิปวิดีโอนี้แต่ถ้ามันเป็นทองอุไรสีส้ม ส้มจะออกสไตล์นี้นะคะเพื่อนสีส้มลักษณะอย่างนี้และตัวสุดท้ายเลยก็คือทองอุไรมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์ก็จะเป็นส้มปนเหลืองนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้ทองอุไรมิกกี้เมาส์ ทองอุไรสีส้ม ทองอุไรสีชมพูหรือทองอุไรสีเหลืองติดต่อมาได้ที่อ้อนนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับพันทองอุไรจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ